สวัสดีครับคุณผู้ฟังอยู่ในช่วงเวลาของเปิดคลื่นคุยข่าวนะครับคุณผู้ฟังอยู่กับผมเอกพลดีบุญมีณชุมแพรับหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้นะครับวันนี้เราก็มีข่าวสารมาอัปเดตให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันอีกเช่นเคยนะครับแล้วก็เป็นข่าวที่ประเทศไทยเนี่ยได้รับแสดงความยินดีต่างๆมากมายที่มีการที่พูดถึง Thailand Digital Health Pass นะครับที่ได้มีการรองรับนะครับจากในส่วนของ EU แล้วก็การที่มีการดูแลในการเตือนภัยนะครับกลัวถูกหลอกเกี่ยวกับวีซ่าทางการเกษตรนะครับที่จะไปทำงานที่ออสเตรเลียซึ่งหลายๆคนเนี่ยที่อยากจะทำงานในต่างประเทศหรือประเทศออสเตรเลียเนี่ยต้องศึกษาข้อมูลให้ดีนะครับคุณผู้ฟังทางด้านนิคมอุตสาหกรรมเองเนี่ยก็ได้มีการพูดถึงในการหนุนนักลงทุนนะครับไทยจีนและภาคใต้นะครับในโครงการ One Belt One Road ซึ่งในการเล็งเห็นพื้นที่เป้าหมายของ SEZ นั่นเองเดี๋ยวจะมาขยายความในส่วนของข่าวต่างๆกันนะครับคุณผู้ฟังซึ่งในช่วงนี้เองเนี่ยก็ต้องระมัดระวังในส่วนของโควิด -19 เช่นเคยนะครับในแหล่งท่องเที่ยวเองหรือว่าในช่วงของเดือนแห่งความรักแบบนี้อยู่หลายๆคนนะครับก็ยังมีการออกไปท่องเที่ยวในต่างจังหวัดอยู่นะครับก็อย่าลืมนะครับดูแลในส่วนของมาตรการป้องกันตนเองอย่างเคร่งครัดในส่วนของที่ทางกระทรวงสาธารณสุขได้มีการบอกไว้นะครับเพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้เกิดการแพร่ระบาดแล้วก็ไม่ได้เกิดการไปรับเชื้อมาจากที่อื่นนะครับแล้วมาพูดถึงรายละเอียดของข่าวแรกกันเลยแล้วกันนะครับคุณผู้ฟังทางด้านของสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขนะครับที่มีการเผยเกี่ยวกับ EU ในการรองรับไทย Digital Health Pass นะครับอำนวยความสะดวกในการเดินทางเข้า 60 ประเทศ ทางด้านของกระทรวงสาธารณสุขเองได้มีการร่วมมือกับในส่วนของกระทรวงการต่างประเทศกระทรวงดิจิทัลและคณะกรรมาธิการการสาธารณสุขผลักดันนะครับ Thailand Digital Health Pass เพื่อเป็นการผ่านการรองรับนะครับระบบการตรวจสอบเอกสารรองรับเกี่ยวกับในส่วนของโควิด -19 จากสหภาพยุโรปเพื่อเป็นการช่วยอำนวยความสะดวกการเดินทางเข้าสู่ประเทศในระบบกว่า 60 ประเทศและยังมีการติดตามนะครับผู้เดินทางเข้าประเทศไทยได้อีกด้วยทางด้านของนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขพร้อมด้วยผู้ที่เกี่ยวข้องได้มีการแถลงข่าวในส่วนของเรื่องนะครับการใช้ Digital Health Pass นะครับบนหมอพร้อมเพื่อเป็นการเดินทางในกลุ่มประเทศ EU โดยนายอนุทินนะครับได้มีการพูดถึงโดยขณะนี้เนี่ยประเทศไทยได้มีการเปิดการเดินทางเข้าประเทศผ่านระบบ Test and Go อีกครั้งในช่วงของต้นเดือนที่ผ่านมาครับคุณผู้ฟังรวมไปถึงนะยังมีการเข้าประเทศผ่านระบบ Sandbox และระบบกักตัวจึงต้องมีการเฝ้าระวังป้องกันควบคุมโรคผู้ที่เดินทางเข้ามาในประเทศไทยอย่างเคร่งครัดนะครับโดยในปลายปีที่ผ่านมานะครับสหภาพยุโรปเองเนี่ยก็ได้มีมตินะครับเห็นชอบแล้วก็ขึ้นทะเบียนเอกสารรองรับเกี่ยวกับโควิด -19 ของประเทศไทยหรือว่า Thailand Digital Health Pass นะครับบนแพลตฟอร์มหมอพร้อม ให้มีความเท่าเทียมกับเอกสารรองรับนะครับจากสหภาพยุโรปดังนั้นนะครับผู้ที่อาศัยอยู่ในประเทศไทยเองเนี่ยทุกคนจึงสามารถใช้เอกสารรองรับบน Thailand Digital Health Pass ของหมอพร้อมแสดงสถานะสุขภาพเกี่ยวกับโควิด -19 ก่อนเดินทางสู่ประเทศปลายทางที่เข้าร่วมกับระบบในการตรวจสอบเอกสารของสหภาพยุโรปนะครับกว่า 60 ประเทศ ทั้งนี้นะครับรวมไปถึงเนี่ยการที่จะใช้แสดงข้อมูลดังกล่าวเนี่ยก่อนเข้ารับกิจกรรมต่างๆในประเทศนั้นๆนะครับซึ่งทางกระทรวงสาธารณสุขเองก็ได้มีการเปิดให้พี่น้องประชาชนเริ่มทดลองใช้งานระบบดังกล่าวแล้วเรียบร้อยนะครับทั้งนี้นะครับคุณผู้ฟังท่านรองนายกรัฐมนตรีก็ได้มีการขอบคุณคณะกรรมาธิการสาธารณสุขนะครับและผู้บริหารทั้ง3กระทรวงที่ร่วมในการขับเคลื่อนและเป็นการผลักดันจนประสบความสำเร็จครับคุณผู้ฟังเชื่อมั่นนะครับว่าระบบดังกล่าวเนี่ยจะสามารถสร้างความมั่นใจให้กับทุกคนแล้วก็เป็นการรับความสะดวกสบายในการใช้งานระบบ Digital Health Pass นะครับและในส่วนของการสามารถเดินทางระหว่างประเทศได้อย่างอุ่นใจและปลอดภัยมากยิ่งขึ้น อีกด้านหนึ่งนะครับทางด้านของดร.สาธิตเองเนี่ยก็ได้พูดถึงการเข้าร่วม EU DCC นะครับนอกจากจะช่วยอำนวยความสะดวกนะครับในการเดินทางของประชาชนแล้วยังถือเป็นเอกสารรองรับของประเทศไทยได้อีกด้วยนะครับและยังช่วยให้กระทรวงสาธารณสุขสามารถติดตามและตรวจสอบสถานะสุขภาพของนักเดินทางจากประเทศกลุ่มยุโรปและประเทศนอกกลุ่มสหภาพยุโรปที่ได้รับการขึ้นทะเบียนจาก EU DCC ที่เดินทางเข้ามาในประเทศไทยได้อีกด้วยทั้งนี้ครับคุณผู้ฟังทางเจ้าที่ของไทยเองนะครับร้านค้าหน่วยงานต่างๆเนี่ยก็สามารถสแกน QR Code นะครับในการตรวจสอบข้อมูลที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับโควิด -19 ของนักเดินทางได้เช่นเดียวกันนะครับ เป็นการยกระดับนะครับระบบของการตรวจสอบข้อมูลเกี่ยวกับโควิด -19 ของประเทศไทยเพิ่มประสิทธิภาพนะครับในการควบคุมของเจ้าหน้าที่กระทรวงสาธารณสุขแต่อย่างไรก็ตามนะครับคุณผู้ฟังสายพันธุ์โอมิครอนเองอย่างที่ทราบกันดีก็มีการแพร่กระจายได้ง่ายการเข้ารับกิจกรรมต่างๆนะครับจึงยังต้องระมัดระวังสูงที่สุดนะครับโดยการใช้มาตรการของ VOCA นั่นก็คือการฉีดวัคซีนการป้องกันตนเองสูงที่สุด COVID Free Setting และ ATK นะครับเพื่อเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดและการรับเชื้อ ทางด้านของนายแพทย์เกียรติภูมิเองก็มีการพูดถึงเกี่ยวกับเอกสารดิจิทัลนะครับโดยทางด้านของ EUDCC ในประเทศไทย Digital Health Pass จะแสดงข้อมูลสำคัญ2ส่วนครับคุณผู้ฟังซึ่งส่วนที่1นะครับนั่นก็คือข้อมูลพื้นฐานจำเป็นในการยืนยันตัวตนนั่นก็คือชื่อนามสกุลเลขประจำตัวประชาชน13หลักอายุสัญชาติและหมายเลขหนังสือเดินทางถ้ามีนะครับซึ่งได้ร่วมมือจากกรมการกงสุลกระทรวงการต่างประเทศในการเชื่อมโยงข้อมูลชื่อนามสกุลภาษาอังกฤษและหมายเลขหนังสือเดินทางของผู้ที่ถือหนังสือเดินทางนะครับของประเทศไทยในส่วนข้อมูลส่วนที่2นะครับที่เป็นข้อมูลเกี่ยวข้องกับโควิด -19 จะประกอบไปด้วยข้อมูลการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 มีอายุ 180 วันนับจากวันที่ได้รับเข็มล่าสุดนะครับในส่วนที่2นะครับข้อมูลการตรวจหาเชื้อโควิด -19 ด้วยวิธี RT-PCR หรือว่า ATK เฉพาะรุ่นที่ EU รองรับมีอายุ 7 วัน นับจากวันที่ตรวจล่าสุด และส่วนที่3นะครับข้อมูลหายป่วยจากโควิด -19 ที่มีอายุ 180 วัน นับจากวันที่ได้รับวินิจฉัยว่าป่วย โดยแสดงในรูปแบบของ QR Code ที่มีลายเซ็นอิเล็กทรอนิกส์กำกับเพื่อเป็นการป้องกันการปลอมแปลงเอกสาร ซึ่งจะอ่านได้ในเฉพาะแอปพลิเคชันที่ถูกพัฒนาตามระบบของ EU เท่านั้นนะครับคุณผู้ฟัง ทางด้านของนายธานีเองก็พูดถึงในส่วนของการที่สหภาพยุโรปเนี่ยได้มีการรับรองนะครับไทย Digital Health Pass ในสถานะเทียบเท่ากับ EU Digital COVID Certificate เลยทีเดียวนะครับคุณผู้ฟัง แสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์ใกล้ชิดนะครับระหว่างประเทศไทยกับยุโรป รวมไปถึงนะครับความสามารถความพร้อมและมาตรฐานทางดิจิทัลของไทยทำให้ระบบของประเทศไทยเนี่ยเชื่อมโยงกับระบบเอกสารวัคซีน 60 ประเทศ นั่นก็คือประเทศในกลุ่มสหภาพยุโรป 27 ประเทศ และประเทศนอกสหภาพยุโรปที่ได้รับการขึ้นทะเบียนรองรับอีก 33 ประเทศ โดยไทยนะครับเป็นประเทศที่ 2 ในอาเซียนที่ได้รับการรับรองนะครับจากระบบดังกล่าวครับคุณผู้ฟัง อย่างไรก็ตามครับคุณผู้ฟัง การเดินทางเข้าประเทศต่างๆ จะมีความแตกต่างกันออกไปแล้วก็แต่ละเงื่อนไขนะครับ ทั้งชนิดวัคซีน และชุดตรวจ ATK ซึ่งองค์การยาสหภาพยุโรปนะครับได้ให้การยอมรับ จึงขอให้ตรวจสอบนะครับเงื่อนไขก่อนที่จะเดินทางทุกครั้งครับคุณผู้ฟัง ทางด้านของนางสาวอัชรินยังมีการพูดถึงในส่วนของกระทรวงดิจิทัลเอง ที่มีการร่วมกันพัฒนาในระบบของหลังบ้านกับกระทรวงสาธารณสุขนะครับสำหรับในส่วนของการออกเอกสารรับรองเกี่ยวกับโควิด -19 ตามมาตรฐานสหภาพยุโรป ซึ่งเป็นระบบมาตรฐานที่ได้ใหญ่ที่สุดในโลกในปัจจุบันนะครับ ถือว่านับเป็นโอกาสสำคัญของประเทศไทยนะครับคุณผู้ฟังที่ได้นำเทคโนโลยีทางด้านดิจิทัล มาพัฒนาระบบเอกสารรับรอง เป็นการขับเคลื่อน Digital Transformation ที่ดีนะครับในช่วงของโควิด -19 ครับคุณผู้ฟังที่จะเป็นการช่วยพัฒนา แล้วก็เป็นข้อมูลในการยกตัวอย่าง แล้วก็เป็นพื้นฐานของการพัฒนาระบบต่อไปครับอีกทั้งนะครับในส่วนของประเทศไทยเองเนี่ยก็ได้มีการทำงานให้สอดคล้องกับมาตรฐานสากล ซึ่งจะเป็นประโยชน์มากๆครับคุณผู้ฟังในการดำเนินการในธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ของประเทศในอนาคตต่อไป ในส่วนของระบบต่างๆ ที่เป็นเอกสารรับรองที่เกี่ยวข้องกับโควิดเองนะครับก็ได้มีการพัฒนาขึ้น เพื่อเป็นการดำเนินการภายใต้ของมาตรการและมาตรฐานความปลอดภัยของข้อมูลส่วนบุคคลนะครับแล้วก็ความปลอดภัยทางด้านไซเบอร์ครับคุณผู้ฟัง มีการตรวจสอบความถูกต้องข้อมูลต่างๆนะครับจากหน่วยบริการสุขภาพที่ประชาชนเข้ารับการบริการ มีการลงลายมือชื่ออิเล็กทรอนิกส์กำกับในเอกสารรับรองทุกฉบับครับ โดยใช้เทคโนโลยีโครงสร้างพื้นฐานกุญแจสาธารณะ เพื่อเป็นการเข้ารหัสลับในการลงลายมือ สามารถตรวจสอบการเปลี่ยนแปลงและป้องกันการปลอมแปลงเอกสารได้ และมีการจัดเก็บหลักฐานนะครับ ข้อมูลเอกสารต่างๆ ในระบบอิเล็กทรอนิกส์แบบบล็อกเชนเพื่อเพิ่มนะครับความปลอดภัยและความน่าเชื่อถือ ซึ่งกระบวนการทั้งหมดนี้นะครับคุณผู้ฟังอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของสำนักงานพัฒนาธุรกิจทางอิเล็กทรอนิกส์นั่นเอง อีกหนึ่งด้านทางด้านของนายแพทย์เจตนะครับในส่วนของคณะกรรมาธิการ สาธารณสุขเองเนี่ยได้มีการติดตามและเป็นแรงผลักดันอีกหนึ่งส่วนที่จะทำให้ข้อตกลงดังกล่าวเนี่ยได้มีการเติบโตมาโดยตลอดนะครับซึ่งอย่างที่พูดไปก็ได้มีการขอบคุณทั้ง3หน่วยงานที่ร่วมมือกันในการขับเคลื่อนงานจนสำเร็จนะครับแล้วก็ทำให้งานดังกล่าวเนี่ยได้ลุล่วงบรรลุไปด้วยดีและเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนทุกคนเลยนะครับในส่วนอีกหนึ่งข่าวนะครับที่เราจะมาพูดถึงนั่นก็คือในส่วนของกรมการจัดหางานที่ครับที่ท่านรัฐมนตรีเองเนี่ยได้ออกมาเตือนนะครับระวังถูกหลอกวีซ่าการเกษตรออสเตรเลียนะครับยังไม่มีการคลอดออกมาครับคุณผู้ฟัง ทางด้านนายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานพูดถึงนะครับว่ากระทรวงแรงงานเองเนี่ยโดยทางกรมจัดหางานและทางการออสเตรเลียนะครับมีการหารือในประเด็นการเดินทางไปทำงานต่างประเทศอย่างถูกกฎหมายและเป็นการพิจารณาบันทึกความเข้าใจระหว่างรัฐบาลออสเตรเลียและรัฐบาลแห่งราชอาณาจักรไทยในการสนับสนุนให้กับประชาชนเข้าร่วมกับโครงการวีซ่าแรงงานเกษตรออสเตรเลียซึ่งปัจจุบันครับคุณผู้ฟังระหว่างไทยและออสเตรเลียเนี่ยได้มีการเตรียมการนะครับยังไม่ได้ข้อสรุปนะครับคุณผู้ฟังเพราะว่าออสเตรเลียเองเนี่ยต้องการแรงงานที่มีคุณภาพสูงยกตัวอย่างเงื่อนไข1ข้อนะครับที่ทางออสเตรเลียกำหนดให้แรงงานไทยที่จะเดินทางไปทำงานที่ต่างประเทศเนี่ยนั่นก็คือผลสอบ IELTS นะครับต้องมีคะแนนระดับ 4.5 ขึ้นไปทำให้คนไทยนะครับมีโอกาสทำงานที่น้อยโดยขณะนี้นะครับอยู่ระหว่างการต่อรองลดระดับความรู้ภาษาอังกฤษและเป็นการหารือเงื่อนไขต่อไปทางด้านของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีนะครับซึ่งกำกับดูแลในส่วนของกระทรวงแรงงานก็มีความห่วงใยครับทางด้านของแรงงานไทยที่มีความต้องการที่จะเดินทางไปทำงานที่ประเทศออสเตรเลียหลังทราบเรื่องนะครับสายงานนายหน้าเถื่อนนะครับที่มีการชวนคนไปทำงานที่ออสเตรเลียโดยอ้างว่าเปิดให้ทำวีซ่าเกษตรยื่นวีซ่าและจ่ายค่าดำเนินการก่อนนะครับโดยนำรูปและการประชุมของอธิบดีกรมจัดหางานของไทยและรองอธิบดีกรมการเกษตรออสเตรเลียมาสร้างความน่าเชื่อถือและหารือเพื่อเป็นการอนุมัติเพื่อขอวีซ่า ซึ่งตรงนี้เองนะครับทางท่านรัฐมนตรีเองเนี่ยได้มีการสั่งการให้กรมการจัดหางานและกระทรวงแรงงานเนี่ยได้ออกประกาศย้ำเตือนนะครับคุณผู้ฟังโดยในขณะนี้เนี่ยยังไม่มีการออกวีซ่าทางการเกษตรออสเตรเลียให้แก่ผู้ใดเลยนะครับรวมไปถึงนะครับการขอให้โปรดให้ระมัดระวังอย่าไปหลงเชื่อการโฆษณาจากองค์กรหรือว่าบุคคลใดที่อ้างว่าสามารถช่วยอำนวยความสะดวกในการขอวีซ่าได้นะครับคุณผู้ฟังทางด้านของนายไพโรจน์อธิบดีกรมการจัดหางานก็พูดถึงในส่วนของกรมการจัดหางานขอย้ำเตือนพี่น้องประชาชนนะครับและบุคคลทั่วไปที่จะสนใจไปทำงานเกษตรในออสเตรเลียให้ทราบนะครับว่าขณะนี้เองเนี่ยทางกรมการจัดหางานอยู่ระหว่างการเจรจากับรัฐบาลออสเตรเลียเกี่ยวกับรายละเอียดและเงื่อนไขต่างๆของโครงการวีซ่าแรงงานเกษตรออสเตรเลียซึ่งเมื่อมีการเจรจาที่มีข้อมูลยุติแล้วนะครับทางกรมการจัดหางานเองจะมีการประชาสัมพันธ์ให้ได้รับทราบข้อมูลโดยทั่วกันครับคุณผู้ฟัง สำหรับในส่วนของการจัดส่งแรงงานไทยไปทำงานการเกษตรในออสเตรเลียนั้นนะครับสามารถดำเนินการได้ตามวิธีการเดินทางไปทำงานต่างประเทศอย่างถูกต้องตามกฎหมายจำนวน 5 วิธีครับคุณผู้ฟัง ซึ่งวิธีที่1นั่นก็คือกรมการจัดหางานเป็นผู้จัดส่ง ในส่วนที่2นะครับบริษัทจัดหางานส่งไป ส่วนที่3นะครับนายจ้างในประเทศไทยพาลูกจ้างของตนเองไปทำงานที่ต่างประเทศ ในส่วนที่4นะครับนายจ้างในประเทศไทยส่งลูกจ้างของตนเองไปฝึกงานในต่างประเทศ และในส่วนที่5ครับคนหางานแจ้งการเดินทางไปทำงานที่ต่างประเทศด้วยตนเอง ซึ่งทางกรมการจัดหางานเองเนี่ยก็มีหนังสือแจ้งให้ทางเอกชน เตรียมความพร้อมเบื้องต้นสำหรับการดำเนินการจัดส่งแรงงานไทยไปทำงานการเกษตรในออสเตรเลียอีกเช่นเดียวกันนะครับซึ่งทางนี้เองนะครับคุณผู้ฟังก็ต้องศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมให้แน่ชัดก่อนนะครับก่อนที่เราจะไปหลงเชื่อบุคคลที่มีการแอบอ้างว่าจะสามารถทำวีซ่าของทางหน่วยรัฐได้นะครับตรงนี้เองเนี่ยการทำเอกสารต่างๆเนี่ยมันต้องมีความรอบคอบแล้วก็ความน่าเชื่อถือพอสมควร เราควรศึกษาข้อมูลตรวจสอบข้อมูลให้แน่ชัดก่อนนะครับที่จะส่งเอกสารหรือว่าเสียเงินไปนะครับในส่วนอีกหนึ่งข่าวนะครับทางด้านของการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยนะครับที่ได้มีการจับมือกับบริษัท Property Star เป็นการหนุนนักลงทุนไทยจีนภายใต้นะครับ One Belt One Road เร่งพื้นที่เป้าหมาย SEZ นะครับทั้งนี้ครับคุณผู้ฟังการร่วมกันหรือว่าการจับมือกันครั้งนี้นะครับเพื่อเป็นการส่งเสริมการลงทุน สร้างเครือข่ายพันธมิตรทางด้านของกลุ่มอุตสาหกรรมที่มีศักยภาพครับรองรับการเติบโตของอุตสาหกรรมไทยจีน ภายใต้นโยบายดังกล่าวนะครับเพื่อเป็นการปักหมุดนักลงทุนที่อยู่ในเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษ หรือว่า Special Economy Zone และนิคมอุตสาหกรรมที่กนอ.นะครับได้มีการดำเนินการต่อไปทางด้านของนายวิลิต อมรปานผู้ว่าการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย และก็ในส่วนของประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายการเงินบริษัท Property Star ร่วมกันลงนามบันทึกข้อตกลงนะครับความร่วมมือการส่งเสริมการลงทุนในนิคมอุตสาหกรรม โดยได้มีการดำเนินการนะครับทั้งสองฝ่ายเองเนี่ยได้มีเจตนารมณ์นะครับร่วมกันในการส่งเสริมการลงทุนในพื้นที่นิคมอุตสาหกรรมนะครับคุณผู้ฟัง ทางด้านของกนอ.เองได้มีการดำเนินการ และในเขตของพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษ เพื่อเป็นการชักจูงนะครับให้มีการลงทุนในนิคมอุตสาหกรรมของประเทศไทย รวมไปถึงนะครับร่วมกับการถ่ายองค์ความรู้นะครับเกี่ยวกับการใช้เทคโนโลยีในภาคอุตสาหกรรมให้แก่ผู้ประกอบการรายใหม่ และกิจกรรมอื่นๆอีกด้วยสำหรับในส่วนของความร่วมมือนี้ครับคุณผู้ฟังทางกอน.เองจะร่วมมือสนับสนุนให้เกิดการลงทุนในพื้นที่นิคมอุตสาหกรรม ในเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษนะครับและนิคมอุตสาหกรรมต่างๆ รวมไปถึงการแลกเปลี่ยนข้อมูลนะครับในส่วนที่เกี่ยวข้องกับนโยบายมาตรการส่งเสริมการลงทุน สิทธิประโยชน์ และหลักเกณฑ์เงื่อนไขของการลงทุน ในส่วนของบริษัท Property Star เองนะครับซึ่งเป็นหนึ่งบริษัทร่วมทุนระหว่างกลุ่มนักลงทุนและหน่วยงานการเงินของจีนในที่อยู่ประเทศไทยที่ดำเนินงานภายใต้ของนโยบาย One Belt One Road ของจีน ให้ความร่วมมือในการหาพันธมิตรครับและนักลงทุนที่มีศักยภาพเพื่อเป็นการลงทุนให้พื้นที่นิคมอุตสาหกรรมในเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษและนิคมอุตสาหกรรมต่างๆซึ่งจะส่งผลให้เกิดความเชื่อมโยงอย่างหลากหลายครบวงจรรวมทั้งการสนับสนุนให้กนอ.เป็นศูนย์กลางในการพัฒนาอุตสาหกรรมการค้าและการลงทุนในภูมิภาค นอกจากนี้ครับคุณผู้ฟังทางบริษัทนี้เองเนี่ยจะมีส่วนร่วมในการจัดเตรียมข้อมูลนักธุรกิจหรือว่านักลงทุนหรือว่าในส่วนของหน่วยงานทั้งภาครัฐของจีนที่สนใจมาลงทุนในประเทศไทยซึ่งมีการคาดนะครับว่าภายหลังของการเปิดโปรเจกต์นี้แล้วเนี่ยจะส่งผลให้นักลงทุนจากจีนเองเดินทางเข้ามายังประเทศไทยมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะในปีของ 2565 นี้นะครับที่มีการคาดการณ์ถึงสถานการณ์สามารถกลับมาฟื้นตัวได้ดีและความร่วมมือครั้งนี้นะครับจึงเป็นอีกหนึ่งจุดเริ่มต้นของการร่วมมือการเชิญชวนนักลงทุนจีนให้มาลงทุนในนิคมอุตสาหกรรมและนิคมอุตสาหกรรมร่วมดำเนินงานเพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศสู่ความยั่งยืนต่อไปนะครับซึ่งปัจจุบันนี้นะครับคุณผู้ฟังทางกอน.เองเนี่ยมีนิคมอุตสาหกรรม 65 แห่งโดยนิคมอุตสาหกรรมตั้งอยู่ในพื้นที่เขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษนะครับ2แห่งนั่นก็คือนิคมอุตสาหกรรมสงขลาระยะที่1และนิคมอุตสาหกรรมสระแก้วนั่นเองนะครับซึ่งก็เป็นหนึ่งข่าวที่น่ายินดีนะครับถ้าสมมติมีนักลงทุนมายังประเทศไทยมากยิ่งขึ้นก็จะทำให้เศรษฐกิจไทยเติบโตแล้วก็มีการพัฒนาต่อไปในเรื่องของเทคโนโลยีมากยิ่งขึ้นนะครับ และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวข่าวสารดีนะครับที่เรานำมาฝากคุณผู้ฟังในช่วงเปิดคลื่นคุยข่าวสำหรับคุณผู้ฟังท่านใดที่อยากติดตามพวกเราย้อนหลังก็สามารถติดตามได้ที่ทาง YouTube Channel กองบัญชาการกองทัพไทยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานทุกคนสำหรับวันนี้ผมเอกพลดีบุญมีณชุมแพและทีมงานต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ
กองทัพไทยขอเชิญชวนกำลังพล ครอบครัว และประชาชน ร่วมบริจาคโลหิตในโครงการ กองทัพไทยร้อยดวงใจ สู้ภัยโควิด บริจาคโลหิต ถวายเป็นพระราชกุศล เฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ได้ที่โรงพยาบาลทหาร และโรงพยาบาลของรัฐทุกแห่งทั่วประเทศ ตั้งแต่วันนี้จนถึง 28 กรกฎาคม 2565 ให้เลือดให้ชีวิต สู้ภัยโควิด -19
เส้นหนึ่งเส้นอาจสร้างความฝันที่ยิ่งใหญ่ สีไม่กี่สีอาจสร้างอาชีพได้มากมาย รูปแค่หนึ่งรูปอาจสร้างอนาคตให้เราได้ไม่สิ้นสุด เพราะการวาดให้อะไรมากกว่าที่คิด สปร.กองบัญชาการกองทัพไทย เชิญส่งผลงานภาพวาดเข้าประกวดในแต้มสีเติมฝันด้วยพอเพียงที่เพียงพอ ตั้งแต่ชั้นประถมจนถึงปริญญาตรี ชิงเงินรางวัล 30,000 บาท พร้อมโล่และเกียรติบัตร รับสมัครวันนี้ถึง 31 มีนาคม 65 เพิ่มเติมโทร 0967564151
เสียงนี้มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน 1669 ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย